Funnamnom TV เกมทายภาพผลไม้สิบอย่าง วันนี้พบกับพี่ Funnamnom อีกครั้ง คราวนี้มีเกมสนุกๆมาให้น้องๆคนเก่งของพี่ Funnamnom ให้ได้เล่นกัน เป็นเกมทายคำศัพท์รูปภาพผลไม้สิบชนิดว่าชื่ออะไรบ้าง พี่ Funnamnom เชื่อว่าน้องๆคนเก่งทำได้คะแนนเต็มอย่างแน่นอน ไม่ยากอย่างที่คิด ถ้าพร้อมแล้วมาเตรียมตัวทายกันเลยดีกว่า รูปนี้คือผลไม้อะไรเอ่ย คำตอบก็คือ มะม่วง รูปนี้คือผลไม้อะไรเอ่ย คำตอบก็คือ แตงโม รูปนี้คือผลไม้อะไรเอ่ย คำตอบก็คือ สับปะรด รูปนี้คือผลไม้อะไรเอ่ย คำตอบก็คือ องุ่น รูปนี้คือผลไม้อะไรเอ่ย คำตอบก็คือ ส้ม รูปนี้คือผลไม้อะไรเอ่ย คำตอบก็คือ แอปเปิล รูปนี้คือผลไม้อะไรเอ่ย คำตอบก็คือ กล้วย รูปนี้คือผลไม้อะไรเอ่ย คำตอบก็คือ สตรอเบอรี่ รูปนี้คือผลไม้อะไรเอ่ย คำตอบก็คือ เงาะ รูปนี้คือผลไม้อะไรเอ่ย คำตอบก็คือ ทุเรียน ไหนใครทำได้ทั้งหมด สิบ ข้อเลยบ้าง ยกมือขึ้นหน่อย เก่งมากๆเลย เดี๋ยวคราวหน้าพี่ funnamnom จะหาเกมสนุกๆมาให้น้องๆเล่นกันอีกนะ ส่วนวันนี้พี่ funnamnom ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพี่ funnamnom ด้วยนะครับ